ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะครูชื่อniphaphon'New ผิวเพลินนะคะ เป็นครูฝึกสอนจะมาสอนในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ หรือว่าศิลปะนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของรูปร่างนะคะ รูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้รอบๆตัว ซึ่งมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป มีลักษณะเป็นระนาบแบนสองมิติ เกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงออกขอบเขตของชัดเจนนะคะ โดยแบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้นะคะ ลักษณะแรกรูปร่างเรขาคณิต รูปร่างเรขาคณิตเนี่ยเป็นรูปร่างที่มีโครงสร้างที่แน่นอน เกิดจากการสร้างของมนุษย์สามารถระบุชื่อเรียกได้ ซึ่งเราจะพบเห็นในชีวิตประจำวัน เช่น รูปร่างสามมิติ รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลมนะคะทุกคน รูปร่างแรกจะเป็นรูปร่างของสี่เหลี่ยมของธนบัตรนะคะทุกคน ต่อไปนะ รูปร่างวงกลมของเหรียญบาท ต่อไปนะคะ รูปร่างห้าเหลี่ยมของกล่อง ซึ่งรูปร่างดังกล่าวเนี่ยจะเป็นรูปร่างที่มีลักษณะเป็นสองมิติหมดเลยนะคะ สอง รูปร่างอิสระ รูปร่างอิสระเนี่ยเป็นรูปร่างที่ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน อาจเกิดจากธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม หรือมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถระบุชื่อเรียกได้ เช่น รูปร่างใบไม้ ก้อนเมฆ ท้องฟ้า เป็นต้นนะคะทุกคน ซึ่งรูปร่างของมนุษย์เนี่ยจะเป็นรูปร่างที่เกิดจากธรรมชาติ ซึ่งจะไม่เหมือนกันก็คือเช่น ใหญ่บ้าง เล็กตัวเล็ก สูง ยาว อ้วน ต่อไปนะคะ รูปร่างของผลไม้ก็จะเป็นรูปร่างที่เกิดจากธรรมชาติเช่นกัน ซึ่งจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปรูปร่างของใบไม้ รูปร่างของใบไม้ก็จะเกิดจากธรรมชาติเหมือนกัน ซึ่งจะเกิดจากธรรมชาติที่มีความไม่เหมือนกันเลย ในตัวของมันเองนะคะ ต่อไปนะคะ รูปร่างของสัตว์ ซึ่งรูปร่างรูปร่างของสัตว์เนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันอีกอีกเช่นเคย อันนี้ก็จะเกิดจากธรรมชาติหรือกรรมพันธุ์ของสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคำถามชวนให้คิดนะคะทุกคน นักเรียนเนี่ยเคยพบเห็นรูปร่างเรขาคณิตและรูปร่างอิสระในสิ่งอื่นๆ นอกจากในรูปร่างที่ครูให้ดูเนี่ย นักเรียนมีรูปร่างอื่นที่แตกต่างจากที่ครูให้ดูไหมคะ นักเรียนเนี่ยสามารถตอบคำถามนี้ได้ผ่านหน้าจอ และสามารถนำมาทำงานที่ครูสั่งได้นะคะ ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ